สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ในวันนี้จะขอนำท่านมาพบกับ1ใน5เบญจภาคีพระปิดตาเนื้อผงนะครับ ซึ่งพระปิดตาเนี่ยเป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับ แล้วก็เป็นที่นิยม ของนักสะสม พระเครื่อง นะครับ ทุกคนก็ปรารถนานะครับว่า1ใน5หรือครบชุดเนี่ย น่าจะมีไว้ครอบครองนะครับ พระ1ใน5องค์นี้ มีพระปิดตาอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน องค์แรกนะครับก็คือหลวงปู่จีน นะครับ หลวงปู่จีน องค์ที่สอง ก็หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน นะครับ องค์ที่สามก็หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนนทบุรีนะครับ แล้วก็ หลวงปู่ไข่นะครับ แล้วอีก องค์หนึ่งก็คือหลวงปู่ภู่นะครับ ซึ่งทั้ง5องค์เนี่ย ถือเป็น เบญจภาคี พระ ปิดตาเนื้อผงนะครับ ซึ่งพุทธคุณนี่ เป็นที่เลื่องลืออยู่แล้วนะครับ พุทธคุณของพระปิดตาโดยหลักๆแล้วก็คือ เมตตามหานิยม นะครับ โภคทรัพย์ โชคลาภโภคทรัพย์ แล้วก็มีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อันนี้คือหลักๆนะครับ เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นี่ถือเป็น ชั้นหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า พระหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับ คือองค์ไหน เชิญครับ พระปิดตาองค์ที่ผมนำมาให้ท่านชมนะครับ ก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่จีน วัดท่าลาดนะครับ1ใน5เบญจภาคีพระปิดตา องค์นี้เนี่ยอยู่ปกติ อยู่ในเลี่ยมทองนะครับ พอดี พลาสติกก็เก่านะครับ แล้วก็องค์พระคลอน ผมก็เลยแกะแล้วก็จะ เลี่ยมใหม่นะครับ ก็เลยถือโอกาส นำมาให้ท่านชมแบบ เปลือยๆเป็นการศึกษาร่วมกันนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อ ผงคลุกลัก นะครับแล้วก็ มีปิดทองเก่าไว้นะครับ โดยรวมก็เป็นสภาพพระที่ ใช้มาพอสมควรนะครับผิวเปิด แต่ก็ทำให้ดูง่ายนะครับ ท่านสังเกตนะครับถึงความแห้งเก่า อันนี้สำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวลองขยายกันดู เนี่ยนะครับ องค์เล็กมากครับ สีทองนะครับ ทองเก่าจะมีลักษณะนี้แหละนะครับ ทองก็ยังเป็นทองนะครับแม้ว่าจะ ดูจางๆลงไปสักหน่อย นะครับ ตามซอกลึกเนี่ยก็ยังมองเห็นคราบ ความเก่าชัดเจนนะครับ พิมพ์พระก็ยังงดงามชัดเจน เนี่ยนะครับทองที่อยู่ ตรงซอกแขนตรงเนี้ย ท่านจะเห็นว่าสี ต่างจากจุดอื่นๆนะครับเนื่องจากว่าจุดนี้ ถูกสัมผัสน้อยมากหรือ ไม่ถูกสัมผัสเลยนะครับแต่ตรงนี้หลุดล่อนไปแล้วนะครับก็เหลืออีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยลองสังเกต แค่ทองเก่าเนี่ยนะครับอายุเป็นร้อยปีเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ แล้วก็สภาพพระ นะครับความแห้งของเนื้อพระ นะครับก็ ชัดเจนนะครับ ลองดูด้านล่าง เป็นพระแฮนด์เมดนะครับกดทีละองค์ทีละองค์ นะครับเพราะฉะนั้น พระก็จะ เหมือนกันนะครับแต่ไม่เหมือนทั้งหมดนะครับ เป็นลักษณะ เฉพาะตัวของแต่ละองค์แฮนด์เมดนะครับ นี่ลักษณะร่องพิมพ์ก็ยังชัดเจนนะครับชัดเจนมาก ลองดูด้านหลังนะครับ หลังก็เป็นแบบ หลังอุ้ม เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยาย เนื้อนะครับผ่านกล้อง 10x ให้ชมนะครับ พระองค์เล็กมากโอกาสศึกษาก็น้อยนะครับ มีของแท้ให้ดูน้อยมาก เนี่ยนะครับเนื้อทอง สีของทองนะครับ เนี่ยในแต่ละจุด แล้วก็ ใน ส่วนที่เป็นร่องลึกเนี่ยนะครับจะเห็นคราบความเก่าชัดเจนนะครับเห็นเม็ดลักในเนื้อพระ เห็นผง พุทธคุณนะครับสีขาว นะครับในเนื้อพระ เนื้อพระเนี่ยถึงเป็นความแห้งนะครับแต่ก็มีความเก่า เห็นชัดเจน เนี่ยนะครับ ค่อยๆไล่ดูทีละส่วน ครับ นี่คือลักษณะของ เนื้อพระ ผงคุกลักหลวงปู่จีนนะครับ นี่ด้านข้าง ด้านล่างนะครับ เล็กมากพระจับ ยากเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหลังท่านดูเนื้อด้านหลัง ครับนี่ก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับที่ น่าศึกษานะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เจอก็ ต้องสู้ๆนะครับดูดีๆแล้วก็ลุยได้เลยครับ โชคดีมีชัยทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ